ก็ไม่คิดว่าจะได้มานั่งอัดคลิปที่นี่นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินอิสตันบูลนะครับ ประเทศตุรกี นั่งจากที่ไทยนะครับ เพื่อที่จะไปลงเอดินบะระที่สกอตแลนด์นั่นเองนะฮะ แต่ว่าจะมาเปลี่ยนเครื่องที่ตุรกี ทีนี้ ออกจากที่ไทยเนี่ย เครื่องออกช้ากว่ากำหนดไปประมาณชั่วโมงกว่านั่นเองนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เราอะเดินไปสอบถามที่หน้า gate แล้วว่า เออทำไมยังไม่ออก มีอะไรหรือเปล่าครับ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า เออกำลังเตรียมอาหารอยู่ ซึ่งเราว่าอาหารมันน่าจะเตรียมไว้เสร็จหมดแล้วนะครับ เท่าที่เข้าใจนะ อ่ะโอเค ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรก็ ขึ้นเครื่อง เครื่องเนี่ยก็ take off หรือออกมาจากที่ไทยเนี่ยช้ากว่ากำหนดประมาณชั่วโมงกว่านั่นเอง แล้วก็มาถึงที่อิสตันบูลสนามบินนะฮะ ก็คุยกับลูกเรือ เขาก็บอกว่า เออเขาน่าจะมีการสื่อสารแล้วก็บอกกันเรียบร้อยแล้วว่า เออ เนี่ยมันมีการ delay นะ รอนิดนึงนู่นนั่นนี่นะครับ ซึ่ง flight จากเอ่อ อิสตันบูลไปเอดินบะระเนี่ยของผมอะประมาณหกโมงสิบห้าคือเวลา boarding นะฮะ ผมมาถึงที่เนี่ยหกโมงครึ่ง ลงจากเครื่อง เครื่องเนี่ยก็ไม่มีงวงช้าง ต้องแบบยืนรอเพื่อที่จะขึ้นรถบัส ซึ่งเขาอะไม่มีการจัดการว่าเออใครที่จะเป็น connecting flight หรือว่าจะมี flight ต่อเนี่ยให้แบบเออแสดงตัวก่อนแล้วให้ออกมาก่อน แล้วเพื่อที่จะได้ไปขึ้นรถบัสก่อน ผมต้องรอรถบัสถึง สาม คัน เพื่อที่จะเข้าไปที่สนามบินนั่นเองนะฮะ พอเข้าไปที่สนามบินเนี่ยเออจังหวะนั้นอะไม่มีใครมาตะโกนเรียกหรือว่าคอยบอกว่าแบบเออใครที่จะไป flight นู้น flight นี้นะครับ ก็คือแบบไม่เห็นจะมีเห็นแบบมีชายใส่สูทอยู่คนนึงแค่ถือป้ายว่าไปต่อไหนแค่นั้นเอง แต่พอไปถามเขาก็ไม่ได้บอกอะไรนะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งแบบ วิ่งสุดชีวิตวิ่งวิ่งเร็วมาก เข้าใจว่าตัวเองวิ่งเร็วมาก วิ่งไปให้ถึงหน้า gate ที่จะต้องไปขึ้นเครื่องนะฮะ จริงๆก็คือมากับเพื่อนสี่คน แต่ว่าคือวิ่งไปก่อนเลยเพื่ออยากจะไปบอกเขาว่าเออเนี่ยกำลังจะมานะกำลังจะมานะแบบว่าเออกำลังจะมีสี่คนกำลังจะมา แต่ก็ไปไม่ทัน เขาบอกว่าเนี่ยเออเพิ่งปิดประตูเครื่องไปห้านาทีที่แล้ว ก็เลย เออ ไปไม่ทัน ก็เลยแบบ เออ fail ไปแล้วหนึ่งดอกใช่ป่ะครับ หลังจากนั้นเราก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง นี่คือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ เดินทางด้วยตัวเองเนี่ยแหละ แล้วตกเครื่องครั้งแรกเลยปกติเป็นคนเผื่อเวลาอยู่แล้วนะ เพราะว่ารอบนี้มาเผื่อเวลาประมาณชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที เพื่อเปลี่ยนเครื่องนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าสนามบินอิสตันบูลจะแบบ ใหญ่มากจริงๆ แบบว่าจากจุดที่เราลงเครื่องเนี่ยปุ๊บแล้วก็ต่อรถบัสเข้ามาแล้ววิ่งไป gate เนี่ยคือแบบไกลมากนะฮะ ซึ่งตอนผ่าน ผ่านตรวจกระเป๋าอะอีกรอบหนึ่งอะก่อนที่จะไป gate อะคือมันเร็วมากนะเขาทำงานได้ค่อนข้างเร็วแล้วนะ แล้วเราก็วิ่งไป gate เนี่ยก็คือแบบก็ยังไม่ทัน แล้วแบบมันไกลมาก จุดที่ไปแบบโอ้โหโคตรไกลอะเออหลังจากนั้น ก็ไม่รู้จะทำไง ก็ถามเจ้าหน้าที่ตรงนั้น เขาบอกว่าเออต้องไปที่ ศูนย์ของ Turkish Airlines นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนั่ง Turkish Airlines ต่อไปที่เอดินบะระใช่ป่ะ พอไปถึงเสร็จเขาบอกว่าขามาคุณไม่ได้นั่ง Turkish คุณนั่งอีกสายการบินมา คุณจะต้องไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งจะเป็นจุดประสานงาน ซึ่งมันไม่มีป้ายบอกครับ ก็คือต้องเดินคลำๆแบบถามเจ้าหน้าที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปถาม ก็ไปถึงก็ไปถึงจุดที่จะต้องไปถามใช่ป่ะครับ ก็ไปเสร็จ ประสบการณ์อันเนี้ยจำเป็นเลยนะครับ ต้องเอาพาสปอร์ตกับ boarding pass ยื่นให้เขานะ เพื่อเขาไปถ่ายเอกสาร เพราะว่ามีผู้โดยสารที่ตกตกหล่นคล้ายๆเราอะแต่ว่าไม่ยื่นพาสปอร์ตก็คือไปแจ้ง แบบเดินเดินเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วแบบไปไปแจ้งนะ แล้วเขาก็บอกว่าโอเค แบบรู้แล้วว่ามีใครตกบ้าง ไม่เป็นไร แต่ถึงเวลาจริงเขาบอกว่าอ้าวคุณไม่ได้ยื่นพาสปอร์ตกับ boarding pass มาให้เราถ่ายเอกสาร ก็เลยมีปัญหาก็แบบโอ้โหแบบโคตรสงสารเขาเลยนะ แต่ว่าเคสของผมก็คือยื่นทั้งพาสปอร์ตแล้วก็ boarding pass ให้เขาเรียบร้อยแล้ว ก็คือรอ เดินทางไปด้วยกันทั้งหมด สี่ คนนะครับ แต่ว่าจองตั๋วไม่พร้อมกัน แล้วก็งงนะ วิธีการคืออะไรรู้ไหม เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยต้องส่งข้อมูลไปให้ที่ไทย แล้วก็ประสานงานดูว่าจะมี flight ไหนที่จะสามารถให้คุณไปได้ วิธีการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรอมาทั้งหมด สาม ชั่วโมงครับ แล้วก็คือมาทั้งหมด สี่ คน สาม คนก่อนหน้านี้ ที่มาพร้อมกันนะ แต่ว่าผมอะไปถึงเคาน์เตอร์ตรงนั้นคนแรกนะ เออ แต่สามคนนะได้บินแล้ว ก็คือออกจากอิสตันบูลเนี่ยตอน สิบโมงสิบห้า เพื่อที่จะไปที่ฮีทโธรที่ลอนดอนนะครับ แล้วไปขึ้นเครื่องจากฮีทโธรตอน สามโมงสิบ เพื่อไปเอดินบะระ ซึ่งแบบผิดเวลาแบบเละเทะมาก มั่วซั่วมาก แต่ของผมกลายเป็นว่าคนเดียวที่โดนทิ้งอยู่คนเดียวก็คือ จะต้องนั่งรออยู่ที่อิสตันบูลเนี่ยถึงบ่ายโมงสิบ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปรอเปลี่ยนเครื่องที่เอดินบะระ อ๋อ ต้องไปรอเปลี่ยนเครื่องที่ฮีทโธรเพื่อไปเอดินบะระนะฮะตอน ห้าโมงสี่สิบห้า ซึ่งก็คือเวลาต่างจากเพื่อนอีกประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง ก็คือโดนทิ้งอยู่คนเดียว เนื่องจาก booking คนละ booking ผมก็ไม่เข้าใจนะ แล้วคือผมผมก็ถามเจ้าหน้าที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่า เออ ตั๋วมันเต็ม แบบตั๋วมันเต็มแล้ว แบบไม่มีที่นั่งให้คุณไป ซึ่งเพื่อนบอกว่าบนเครื่องเนี่ยที่กำลังจะออกก็คือเพื่อนนั่งอยู่บนเครื่องรอแบบประตูปิดเรียบร้อยแล้วบอกที่นั่งเหลือเต็มเลย คืออะไร คือประสานงานกันยังไงไม่เข้าใจ ก็คือก็เลยแบบว่าอ่ะก็เลยต้องนั่งรอนะครับ แล้วก็เขาก็ให้แบบคูปองมาหนึ่งใบ เอาไปกินข้าว แค่นั้นเลย อืม ก็ตอนนี้มีเวลาอยู่ที่สนามบินอิสตันบูลประมาณ สาม ชั่วโมง ก็นั่งรอไปนั่นเองนะฮะ ก็เลยมาอัดคลิปว่าสมมุติว่าถ้า จะต้องเดินทางแล้วต่อเครื่องแล้วเกิดการพลาดจะต้องทำยังไงครับ ก็คือตกเครื่องนั่นเอง ก็คือเราก็ต้องไปติดต่อเคาน์เตอร์ของสายการบิน ซึ่งไม่ใช่สายการบิน ถ้าถ้าเป็นสมมุติถ้าขาจากไทยนั่ง Turkish มาแล้วจาก Turkish ไปเอดินอ่ะก็คือไปที่เคาน์เตอร์ของ Turkish ได้เลยนะฮะ แต่ว่า เคสเนี้ยมันไม่ใช่ ก็คือเราต้องไป เคาน์เตอร์ของอีกสายการบินที่เรามาจากไทยนั่นแหละ เออ ไปคุยกับเขา แล้วก็รอเขาส่งเรื่องจากที่ตุรกีไปที่ไทย ส่งเรื่องกลับไปกลับมานั่นเองนะฮะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนั่นเองนะฮะ ซึ่งจริงๆเรายื่นพาสปอร์ตพร้อมกัน สี่ คน ผมมองว่าเขาก็ควรจะเอาเรื่องไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่ดู booking ทีละใบทีละใบทีละใบอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็เลยแบบ เสียความรู้สึกนิดนึงอ่ะ เออ
ในกรณีที่เขาออกตั๋วใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะพาเราไปออกตั๋วนั่นเองนะครับ อันนี้เพื่อนผมก็เดี๋ยวจะไปออกตั๋วแล้วก็ไปที่ gate เพื่อเดินทางไปที่ฮีทโธรแล้วก็ไปรอที่ฮีทโธรแล้วก็ค่อยเดินทางไปที่เอดินบูระนะครับ ส่วนเรื่องการขอค่าชดเชยต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องดำเนินการต่อไปภายหลังนั่นเองนะครับ